สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวอรวรรณ ไกรสิงห์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเกตนะคะ ค่ะ หนูได้เป็นตัวแทนในการแข่งขันโตเกียวพาราลิมปิก สองพันยี่สิบ ค่ะ หนูได้ไปแข่งประเภท สี่ร้อย เมตรหญิงค่ะ คือ ที ยี่สิบ การฝึกซ้อมตอนนี้คือเอ่อ ดีค่ะ คือทำตามที่โค้ชสั่งทุกอย่างค่ะ คือพยายามที่จะทำให้ เวลาเราดีขึ้นค่ะ ไม่ให้เกิดการบาดเจ็บในการแข่งขัน ความมั่นใจของหนูจิตใจเต็มร้อยค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดแบบไม่เกิดการบาดเจ็บก่อนก็ สามารถแข่งขันได้เต็มที่ อ๋อ ตอนนี้กลัวตัวเองมากที่สุดค่ะ คือไม่เราไม่ต้องไปกลัวหรือกังวลใครมากกว่า เพราะว่าจะทำสร้างแรงกดดันให้กับตัวเอง ค่ะ หนูฝากพี่ๆให้ส่งกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ คือเป็นตัวแทน หนูได้เป็นตัวแทนของทีมชาติไทยในการแข่งขัน สี่ร้อย เมตรหญิง ขอให้พี่ๆช่วยส่งกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ